สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะอ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่แม่มดเอมค่ะ กลับมาส่งคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้นะคะแม่มดจะมาอ่านไพ่ในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในช่วงกันยายน 2567 นะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ อย่าลืมนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ในคลิปนี้ให้กับแม่มดเอมด้วยนะคะ และเป็นการเปิดรับพลังงานในคลิปนี้ด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แม่มดจะอ่านในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะ แล้วก็อ่านในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ ไพ่ใบแรกในตำแหน่งของคุณได้ The Empress นะคะ คุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมนะคะ มีฐานะที่ดีนะคะ มีอาชีพการงานที่มั่นคง เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ พร้อมที่จะสนับสนุน support คนรักในทุกๆเรื่อง เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ support เขาได้เป็นอย่างดีนะคะ สามไม้เท้าค่ะ ถ้าหากว่าความรักในครั้งนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางมีระยะห่างจากกัน เหมือนอะไรบางอย่างมันจะยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ และตัวคุณเองก็ยังรอคอยความชัดเจนจากฝั่งนั้นอยู่นะคะ Justice ค่ะ คุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้เหตุผลกับความรักนะคะ เป็นคนที่มักจะ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะคะ ในเรื่องความรักก็เช่นเดียวกัน คุณมักจะหาเหตุผลมาประกอบในการตัดสินใจนะคะ หรือความรักครั้งนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ และรู้สึกถูกใจกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ตัวคุณเองอาจจะลังเลนะคะ ไม่แน่ใจว่าคิดกับเขาแค่เพื่อนนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ อาจจะคิดเกินเลยไปมากกว่านั้น มันเป็นความรู้สึกของตัวคุณที่ยังรู้สึกกับเขาแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นะคะ Page of Cup ค่ะ แม่มดมองว่า คุณนะคะ ค่อยๆเพิ่มความสนใจในตัวเขา เหมือนตอนแรกเขาเป็นคนที่น่าสนใจ อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอย่างที่แม่มดบอกนะคะ แล้วก็ ความสนใจนั้นมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นความชอบนะคะ ใบสุดท้ายได้แฮงแมนค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณค่อนข้างคิดมากนะคะ แต่ตัวคุณเองก็ไม่ได้แสดงออกว่าคุณคิดมาก พยายามอยู่นิ่งๆ พยายามอยู่เฉยๆนะคะ เพื่อรอดูสถานการณ์ว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวที่มันอาจจะยังคาราคาซังไม่ชัดเจนในตอนนี้ คุณก็ทำเป็นเหมือนกับว่า รอดูสถานการณ์ไปก่อน ไม่ได้แสดงออก หรือไม่ได้แสดงอะไรกับตัวเขามากนักนะคะ นี่คือพลังงานในฝั่งของชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในฝั่งของตัวเขานะคะ ไพ่ใบแรกได้ King of Pentacles นะคะ เขาเป็นคนที่มีฐานะการเงินและอาชีพการงานที่มั่นคงนะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกความรักสักเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่เมื่อมีความรักแล้วก็ต้องการความรักแบบระยะยาวนะคะ ต่อมาได้10ไม้เท้าค่ะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องประคับประคองไปก่อนนะคะ ต้องแบกความรู้สึก อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เปิดใจพูดกันแบบเต็มร้อย เขาก็อาจจะรู้สึกหนักอกหนักใจในสถานการณ์นี้นะคะ เป็นความรู้สึกของตัวเขาเองที่เหมือนกับจะต้องคอยประคับประคองนะคะ จะต้องคอยพยายามให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินต่อไป แม่มดมองว่าเนื่องจากเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ เป็นผู้ใหญ่นะคะ แสดงออกอะไรไม่เก่ง และด้วยความที่เขาเป็นคนแบบนี้ มันก็เลยเหมือนกับว่าเขาเก็บเอาไปคิดจนกลายเป็นเรื่องหนักใจนะคะ สำหรับ10ไม้เท้านะคะ แม่มดมองว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างพยายามกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอดทนนะคะ The Moon ค่ะ เป็นทุกข์คิดมากนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เขาไม่เข้าใจตัวเองนะคะ อารมณ์หม่นๆเทาๆไม่ค่อยมีความสุขนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองก็ไม่แน่ใจนะคะว่าอารมณ์แบบนี้ทำไมจึงเกิดขึ้นกับตัวเขาในช่วงนี้นะคะ ต่อมาได้ Knight of Swords นะคะ แม่มดมองว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ามีคู่แข่งในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนเข้ามานะคะเป็นคนที่แสดงออกกับตัวคุณแบบชัดเจนก็เป็นได้นะคะ อยู่ในลัคนาราศีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมเป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา และเป็นคนที่เปิดเผยมากพอสมควรนะคะ ใบสุดท้ายได้ Two of Swords ค่ะ ตัวเขาเองก็ยังลังเลกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนกับยังไม่รู้ใจตัวเองนะคะ หรือตัวเขาอาจจะรู้ใจตัวเองแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะต้องจัดการกับความสัมพันธ์นี้ยังไงก็เป็นได้นะคะ นี่คือพลังงานในฝั่งของตัวเขานะคะ แม่มดจะขอเปิด Love Message Oracle นะคะ เพื่ออ่านข้อความรักที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ ในฝั่งของตัวคุณนะคะ I feel sad but I don't know what to do ฉันรู้สึกเศร้านะ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร คุณอาจจะเก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะ ไม่แสดงออกนะคะ ทำตัวนิ่งๆเป็นแฮงแมนอย่างที่แม่มดบอกนะคะ ในฝั่งของตัวเขานะคะ ข้อความของเขาคือ I came from a broken home. I'm sorry but I wish I could treat you better. ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ฉันขอโทษ ฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ นี่คือข้อความรักของเขานะคะ สำหรับ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองก็อาจจะคิดมากนะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน พยายามใช้เหตุผลกับความสัมพันธ์ทั้งที่ใจลึกๆแล้ว คุณก็มีความรู้สึกให้กับตัวเขานะคะ ส่วนสถานการณ์ในฝั่งของเขานะคะ มันเหมือนกับว่าเขาแสดงออกไม่ค่อยเก่งนะคะ จะทำอะไรทีก็อาจจะคิดเยอะคิดนานหรือว่าคิดช้าไปบ้างนะคะ ช่วงนี้อารมณ์เขาก็หม่นหมองนะคะ เป็นทุกข์นะคะ เพราะความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณ หรือตัวเขาเองอาจจะรู้สึกว่ามีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ก่อนจากกันนะคะ แม่มดอยากให้คุณช่วยกดไลค์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการอ่านไพ่ในคลิปนี้ให้กับแม่มดเอมด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการอ่านไพ่ในคลิปนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้คุณเก็บเกี่ยวพลังงานที่ดีไปนะคะ ไปปรับใช้กับตัวคุณ ถ้าหากฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ก็อยากให้ทิ้งความรู้สึกทั้งหมดนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ พบกับแม่มดเอมได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ